ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับ อ่า ลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกียรติเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม พี ซี เปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Path of Exile ทู หรือว่า poe สอง นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับหินต่างๆในเกม Path of Exile สอง นั่นเองเนาะว่า มันมีหินประเภทอะไรแล้วแต่ละประเภทเนี่ยเลเวลมันเป็นอะไรยังไงแล้วมัน drop ใน map ไหนบ้างนั่นเองนะครับเริ่มจากตัวนี้นะครับหิน skill นะครับหิน skill เนี่ยนะครับเมื่อเราคลิกขวาไปแล้วเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสามเลเวลห้าเลเวลเจ็ดเลเวลเก้าเลเวลสิบเอ็ดเลเวลสิบสามใช่ไหมครับซึ่งหินประเภทนี้เนี่ยมันจะเป็นหิน skill active และกันก็คือหินประเภทกดใช้งาน อย่างเช่นตัวของอ่า skill กำแพงไฟของผมเนาะคลิกขวาเนี่ยอ่าไอพวกเนี้ยคือหิน skill นั่นเองนะครับอ่าแล้วคราวนี้เรามาเริ่มต้นด้วยอีกอันหนึ่งก็คือหินวิญญาณ หินวิญญาณเนี่ยนะครับเราคลิกขวามาปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีเริ่มต้นตั้งแต่เลเวลสี่เลเวลเจ็ดแล้วก็เลเวลสิบสี่นั่นเองนะครับซึ่ง skill เนี่ยบอกได้เลยว่า skill ประเภทนี้มันเป็นประเภทออร่านะครับอ่าอย่างเช่นถ้าเป็นของ Sorcerer ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น skill วิญญาณเกรี้ยวกราด ซึ่งมันจะไม่สามารถใช้ได้แบบปกติ เราต้องใช้ skill ไฟอันอื่นเพื่อเรียกตัวของวิญญาณเกรี้ยวกราดหรือว่าหัวกะโหลกออกมาใช่ไหมอย่างเช่นผมจะใช้ skill กำแพงไฟฟึบมันก็จะมีหัวกะโหลกขึ้นมาประมาณนี้นะครับอ่าหรือว่า skill ประเภทบางอย่าง อย่างเช่น ตัวของ skill trigger อย่างเงี้ยนะครับไอตัวหินวิญญาณก็จะมีอย่างเช่นถ้าเป็นของสาย Witch ก็จะมี trigger เมื่อ monster ตายใช่ไหมแล้วเขาจะเก็บรวบรวมพลังครบ ร้อย มันก็จะปล่อย skill ที่เรา trigger ฝังไว้ใน gem เนี้ยออกมาเนาะถ้าเป็นของซอเนี่ยไม่ว่าจะเป็น trigger ไฟ trigger ของน้ำแข็ง trigger สายฟ้าก็มีอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหินประเภทนี้จะเป็นหินแบบออร่าหรือว่า skill ติดตัวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วสุดท้ายเลยจะเป็นในส่วนของหินเสริม หินเสริมเนี่ยจะมีสามเลเวลก็คือเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนั่นเองนะครับซึ่งหินเสริมเนี่ย เราสามารถเอาไปใส่ในหิน skill หรือว่าหินวิญญาณก็ได้ทำให้มี option หรือว่าเอฟเฟกเพิ่มขึ้นอย่างเช่น ตัวละครไอตัวนักวางเพลิงโครงกระดูกเนี่ยมันยิง skill แค่หนึ่งนัดใช่ไหมแต่ว่าถ้าผมใส่ skill นี้เข้าไปก็คือเสริม projectile อีก สอง ลูกเนี่ย skill ของเขาเนี่ยการปล่อยก็จะเพิ่มอีก สอง ลูกกลายเป็น สาม ลูกอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหินเสริมเนี่ยเป็นตัวทำให้ skill เนี่ยมันเวอร์ขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วคราวนี้เรามาดูแล้วกันเนาะว่าแต่ละหินเนี่ยแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะ drop ในเลเวลของ map เลเวลอะไรบ้างเนาะเริ่มจากหิน skill นะครับหิน skill เนี่ย ถ้าเป็นหินเลเวลหนึ่งนะครับจะ drop ใน map เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าอ่าประมาณนี้หินเลเวลสามครับ จะ drop ใน map เลเวลหก ถึงเลเวลสิบ อ่าหินเลเวลห้านะครับ จะ drop ใน map เลเวลสิบสามถึงเลเวลยี่สิบอ่าแล้วก็หินเลเวลเจ็ดนะครับจะ drop ใน map เลเวลยี่สิบถึงเลเวลสามสิบนะครับแล้วก็หินเลเวลเก้านะครับ จะ drop ใน map เวลสามสิบเอ็ดถึงเลเวลสี่สิบ หินเลเวลสิบเอ็ดนะครับ จะ drop ใน map เลเวล สี่สิบเอ็ด อ่าประมาณนี้นะ แล้วก็หินเลเวล สิบสาม นะครับ จะ drop ใน map เลเวล ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คราวนี้มันจะมีเลเวล สิบสี่ แล้วก็เลเวล สิบห้า ด้วยนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผม drop เป็นเลเวล สิบสี่ มาแล้วนะครับ ก็คือหิน skill หยาบเลเวล สิบสี่ เห็นไหมอ่าเราสามารถเอาหินเลเวลหยาบของเราเนี่ยไปอัพใส่ skill ประเภทที่แบบว่าเรายังไม่เลเวลถึงได้ด้วย อย่างเช่นตัวนี้อ่าผมสามารถอัพมันขึ้นเป็นเลเวล สิบสี่ ได้เลย ทั้งๆที่มันเป็นเลเวล ห้า ใช่ไหมแต่ว่ามันต้องการเลเวลแล้วก็ status ที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นเลเวล สิบสี่ ต้องการเลเวล ห้าสิบแปด แล้วก็ int อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ใช่ไหมอ่าเราสามารถอัพขึ้นได้เลยอ่าหินเลเวล สิบสี่ เนี่ยจะ drop ใน map เลเวล ห้าสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับ แล้วก็หินเลเวล สิบห้า เนี่ยจะ drop ใน map เลเวล หกสิบสี่ ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราสามารถดูได้ยังไงไปที่ map นะครับ แล้วก็คลิกดูได้เลย ปัจจุบันผมอยู่บึงพัดชายใช่ไหมเลเวล ห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาส drop item ก็คือหิน skill เลเวล สิบสี่ แล้วอะไรประมาณนี้นะง่ายๆนั่นเองนะครับเนาะแล้วคราวนี้เรามาดูตัวของหินวิญญาณนะครับ หินวิญญาณเนี่ยก็จะมีประมาณสามเลเวลใช่ไหมก็คือตั้งแต่เลเวล สี่ ใช่ไหมเลเวล แปด นะครับอ่าไม่ใช่เลเวล เจ็ด เลเวล แปด เนาะแล้วก็เลเวล สิบสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่ง สาม หินเนี่ย มัน drop เลเวลไหนบ้างนะครับ ก็คือหินเลเวล สี่ เนี่ยจะ drop ใน map เลเวล สิบ ถึง สิบสอง นั่นเองนะครับ แล้วก็หินเลเวล แปด นะครับจะ drop ใน map เลเวล ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ นะครับ แล้วก็หินเลเวล สิบสี่ เนี่ยจะ drop ใน map เลเวล ห้าสิบเจ็ด ขึ้นไป สังเกตมันจะมีขั้นบันไดของเขาเลย เหมือนกับหิน skill เลย หิน skill แล้วก็หินเสริมเนี่ยจะ drop map เลเวลเท่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเกมเนี่ยเหมือนมันออกแบบมาให้เราแบบไม่สามารถก้าวกระโดดก้าวข้ามขั้นได้ เพราะฉะนั้นเลเวลเราถึง status เราถึงแต่ว่าหินจะไม่ drop เพราะฉะนั้นบางทีเลยมีคนเอาหินมาขายไง เอออย่างเช่นตอนแรกผมมีหินเลเวล เก้า ใช่ไหมแต่ status อะผมสามารถใส่ได้ถึงเลเวล สิบเอ็ด แล้ว แต่ว่า map ที่ผมอยู่มันไม่ drop เพราะฉะนั้นก็อาจจะไป trade กับคนอื่น หรือว่าให้เขาแลกเปลี่ยน หรือไม่เราก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วเราปั้นตัวใหม่ เราค่อยหาหินพวกนั้นเอามาให้ตัวใหม่ก็ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนกันครับหินเลเวลของเราเนี่ยสมมติปัจจุบันผมมีเลเวล สิบสาม ใช่ไหมผมสามารถอัปเกรดหินเนี่ยจากเลเวล หก เนี่ยให้กลายเป็นเลเวล สิบสาม ได้เหมือนกัน status ก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมอ่าเปลวอำนาจเนี่ยนะเพิ่มโล่พลังจาก ยี่สิบห้า กลายเป็น แปดสิบสอง ประมาณนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือมันสามารถอัปเกรดขั้นได้เหมือนกันนั่นเอง แล้วคราวนี้เรามาดูสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวของหินเสริม หินเสริมเนี่ยมีสามเลเวลแค่นั้น เลเวล หนึ่ง เลเวล สอง เลเวล สาม นะครับ ซึ่งเลเวล หนึ่ง เนี่ยจะ drop ใน map Act หนึ่ง Act สอง อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราจะ drop ใน map นี้ นี่ map หนึ่ง นี่ครับบทที่ หนึ่ง บทที่ สอง ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วคราวนี้ในส่วนตัวของเลเวลสองครับจะ drop ใน Act สาม อ่าขึ้นไปนะ Act สาม ประมาณนี้นะครับแล้วคราวนี้ในส่วนตัวของเลเวลสามเนี่ยจะ drop ใน map Act หนึ่ง ระดับความยากโหด เพราะฉะนั้น อ่าหินเสริมเลเวลหนึ่งจะ drop ในบท หนึ่ง บท สอง ธรรมดา หินเสริมเลเวลสองจะ drop ในบทที่ สาม หินเสริมเลเวลสามอ่าเลเวลสามเนี่ยจะ drop ในบทที่ หนึ่ง ระดับความยากขึ้นไป ก็คือตั้งแต่บท หนึ่ง แดง บท หนึ่ง สอง แดงอ่ะบท สาม แดงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีประมาณนี้ คือเกมนี้มันไม่สามารถ drop ข้ามขั้นได้เลย มันเป็น step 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 ของเขาไปนั่นเองนะครับ ก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์ด้วย แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยกำลังมองหาตัวของ เกม Path of Exile ในราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up เลยนะครับ เพราะว่าราคาเต็มจากในหน้าเว็บไซต์แล้วก็หน้า Steam เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทใช่ไหม แต่ว่าถ้าเติมกับร้าน Game Station Top Up เนี่ยราคาจะเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท อันนี้เป็นราคาที่ยังไม่ลดเพราะว่าสามารถใช้ตัวของ ยู อาร์ แอล โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ ไอ ดี Password เราได้นะครับ วิธีก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Path of Exile ไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทย เลือกซื้อแพ็กเกจที่เราต้องการ กดชำระเงินโดยเป็นตัวของ เจ็ดร้อย บวกตรงนี้นะครับ แล้วไปเลือกชำระเงินแบบใช้ Razer Gold นะครับ แล้วคราวนี้ไปก๊อปลิงก์ ยู อาร์ แอล ข้างบนลิงก์ตรงนี้เลยนะ แล้วเราไปก๊อปให้ร้าน ร้านเขาก็จะสามารถซื้อโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ ไอ ดี แล้วก็ Password นะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ มันจะอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แต่ถ้าจะลดเหลือราคา หกร้อย บาทเนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องใส่ ไอ ดี แล้วก็ Password นะของตัว Steam หรือว่าของตัวหน้าเว็บไซต์ก็ตามไปให้ทางร้านเติม แล้วทางร้านเนี่ยเขาจะเติมให้ในราคานี้อย่าลืมใส่โค้ด AraFamily ด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนเติมเองเลยนะ เพราะว่าทางร้านเขาบอกมาว่าถ้าเป็น ไอ ดี แล้วก็ Password ของลูกค้าเนี่ยเจ้าของร้านจะเป็นคนเติมให้นั่นเองนะครับราคาจาก เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ้าเราใช้ ไอ ดี Password นะครับจะเหลือ หกร้อย บาทนะครับแล้วก็มันไม่ได้มีแค่ราคานี้นะ ต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายราคามาก เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยนะครับเห็นไหมราคา หกร้อย บาทนะอันนี้จากตอนแรกราคา หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ราคาจาก หนึ่งพันหกร้อย เอ้ยจาก สองพันหกร้อย กลายเป็น สองพันเก้าสิบ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ ไอ ดี Password ในการเติมเกมนะบอกชัดเจนเนาะว่าเติมเงินโดยใช้ ไอ ดี Password ในการเติมเกมราคาจะถูกลงแบบประมาณ สองร้อย สี่ร้อย หรือว่าตัวนี้เลยนะครับราคาจาก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท เหลือราคา เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า ถูกลงประมาณ สองพันเจ็ดร้อย อ่ะ คิดดูดินะครับ เพราะฉะนั้นก็ชั่งใจเอาแล้วกันว่าเพื่อนๆจะใช้แบบเป็น ยู อาร์ แอล โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ไอ ดี Password หรือว่าใช้ ไอ ดี Password แต่ว่าราคาถูกนะ แต่อย่างที่บอกตัวของ ไอ ดี Password เนี่ยเขาจะเป็นเจ้าของร้านเติมเองเลยนั่นเองนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมทิ้งลิงก์ของร้านไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด AraFamily ด้วยนะครับนะถ้าเพื่อนๆใส่ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมด้วยเนาะทางร้านเขาจะได้ support ผมต่อๆไปเจอกันครับ สวัสดีครับ